สำหรับการแข่งขัน กีฬาเปตองระดับชาตินั้น สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดการแข่งขันทุกปี มีการหมุนเวียนไปตามภาคต่างๆนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
เราได้รับเกียรติจากสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพ สิ่งสำคัญที่อยากจะนำเรียนก็คือว่า สถานที่เรามีความพร้อมนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยส่วนราชการที่ให้การสนับสนุน เรามีความพร้อมในเรื่องของการเดินทาง เรามีความพร้อมในเรื่องของที่พัก นะครับ เรามีความพร้อมในเรื่องของมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ก็ต้องเรียนว่าในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ให้เกียรติจังหวัดตรังนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนของจังหวัดตรังครับที่ได้ร่วมกันจัดในครั้งนี้ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ประทับใจ ของนักกีฬาและของผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดตรัง แล้วก็ขอให้ นักกีฬาทุกท่าน ที่มาจากต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสวัสดิภาพ
ในการเตรียมสถานที่จัดการแข่งขันนะครับทางจังหวัดตรังได้มอบหมายให้ส่วนราชการต่างๆนะครับ หลักๆก็จะมีเทศบาล นาตาล่วงวิไลสารพัดช่างตรังแขวงการทางตรังแล้วก็อีกหลายหน่วยนะครับเราเตรียมประชุมกันมา สามสี่ ครั้งนะครับ เบื้องต้นก็เป็นการปรับสนามทั้งหมดนะครับส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็ตัว องค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งในตัววิทยาลัยสารพัดช่างตรังเองนี่เราก็จะมีศูนย์พัฒนาอาชีวศึกษาที่จะรองรับเรื่อง การให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านอาหาร ที่พักสาขาโรงแรม ร้านนวดแผนไทย แล้วก็ที่ที่นั่งที่พักผ่อนของนักกีฬาที่มานะครับก็คิดว่าครั้งนี้เป็นแมตช์ใหญ่ๆครั้งแรกที่หลังจากสถานการณ์โควิดที่ได้มาจัดที่ตรังนะครับในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างตรังเองก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มความสามารถ ส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างตรังเองนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจที่จังหวัดตรังได้ มอบหมายให้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งนี้นะครับสิ่งที่เราได้ทั้งหมดนะครับก็จะได้พัฒนาพื้นที่ไปด้วยได้พัฒนาตัวบุคลากรไปด้วย แล้วก็ได้สร้างภาพลักษณ์ทางด้านอาชีวศึกษาให้พี่น้องนักกีฬาเปตองได้รู้จักกว้างขึ้น ได้รู้จักพื้นที่จังหวัดตรังมากยิ่งขึ้นนะครับ